เทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงถนนทางเดินเท้า ถนนนเรศวรฝั่งทิศตะวันออก ช่วงวงเวียนศรีสุริโยไทย ถึงแยกสะพาน 33 และติดตั้งระบบไฟฟ้าแสงสว่างเพื่อให้เกิดความสวยงาม พร้อมทั้งราดขอบถนนสำหรับผู้พิการโดยได้มีการออกแบบตามมาตรฐานใหม่ของทางเทศบาลเมืองลพบุรีครับ เทศบาลเมืองลพบุรีโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงทางเดินเท้าถนนนเรศวรฝั่งทิศตะวันออกช่วงวงเวียนศรีสุริโยไทยถึงแยกสะพาน 33 โดยการดำเนินการดังกล่าวประกอบด้วยการรื้อถอนทางเท้าที่ชำรุดเสียหายและดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงทางเดินเท้าพิมพ์ลายทำการก่อสร้างคันหินหน้าทางเดินเท้าพร้อมรางตื้นทำการติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างบริเวณคันหินทางเดินเท้าทำการปรับปรุงเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำทำการก่อสร้างทางราดขอบถนนสำหรับผู้พิการโดยการดำเนินการในครั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีพร้อมคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้เล็งเห็นว่าฟุตบาททางเท้าเดิมมีสภาพชำรุดและไม่ได้มีการปรับปรุงมานานนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีจึงขออนุมัติจากสภาเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงฟุตบาททางเดินเท้าถนนนเรศวรฝั่งทิศตะวันออกช่วงวงเวียนศรีสุริโยไทยถึงแยกสะพาน 33 โดยได้มีการออกแบบให้ได้มาตรฐานใหม่ของเทศบาลเมืองลพบุรีที่เน้นการออกแบบเพื่อทุกคนในสังคมให้เหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยผู้สูงอายุและผู้พิการให้สามารถใช้งานทางเท้าได้อย่างเหมาะสมโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีต้องขออภัยพี่น้องประชาชนในบริเวณดังกล่าวหากไม่ได้รับความสะดวกสบายในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานอยู่โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้กำชับให้เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้ลงพื้นที่ติดตามการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ผู้รับจ้างได้ดำเนินการให้ตรงตามแบบและให้แล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนดพร้อมกันนี้ยังได้รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากประชาชนในบริเวณดังกล่าวเพื่อนำไปเป็นแนวทางในการป้องกันผลกระทบในการดำเนินการก่อสร้างโครงการดังกล่าวต่อไป ที่ผ่านมาเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ดำเนินงานตามนโยบายด้านการพัฒนาสาธารณูปโภค สาธารณูปการ และโครงสร้างพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นที่จะพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน และการบริหารจัดการพื้นฐานให้ครอบคลุมพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่ออำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชน ตลอดจนรองรับและสนับสนุนการพัฒนาด้านอื่นๆ เช่น ถนน ซอย ทางเดินเท้า ท่อ รางระบายน้ำ ให้มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานและความปลอดภัยของท้องถิ่น และประชาชน พร้อมทั้งการส่งเสริมให้มีการพัฒนาระบบไฟฟ้าส่องสว่าง สาธารณูปโภค พื้นฐานอื่นๆ ให้ครอบคลุมในทุกพื้นที่และตรงตามความต้องการของประชาชนครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ